หน่วยการเรียนรู้ที่สิบสาม แนวทางในการพัฒนาสมรรถภาพทางกาย สมรรถภาพทางกาย สมรรถภาพทางกายเป็นสิ่งสำคัญในการช่วยเสริมสร้างให้บุคคลสามารถปฏิบัติงานหรือกิจกรรมต่างต่างไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ สมรรถภาพทางกายสามารถสร้างขึ้นได้ด้วยการออกกำลังกายหรือมีการเคลื่อนไหวทางกายเท่านั้น
ประโยชน์ของการมีสมรรถภาพทางร่างกายที่ดี หนึ่ง ช่วยพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพระบบต่างต่างในร่างกาย สอง ช่วยรักษาไว้ซึ่งความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อ สาม ช่วยพัฒนาความอ่อนตัวของกล้ามเนื้อ สี่ ช่วยลดน้ำหนักและคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ ห้า ช่วยพัฒนาความสามารถของร่างกายในการใช้พลังงานในขณะออกกำลังกาย หก ช่วยป้องกันการเกิดโรคเกี่ยวกับการความดันเลือด เจ็ด ช่วยควบคุมและป้องกันโรคต่างต่าง แปด ช่วยทำให้การนอนหลับพักผ่อนดีขึ้น เก้า ช่วยลดความตึงเครียดจากกิจวัตรประจำวัน
องค์ประกอบของสมรรถภาพทางกาย สมรรถภาพทางกายแบ่งเป็นสองประเภทดังนี้ หนึ่ง สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับสุขภาพ หมายถึงความสามารถของระบบต่างไปในร่างกาย ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้สำคัญของการมีสุขภาพดี มีองค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ สอง ความอดทนของกล้ามเนื้อ สาม ความอ่อนตัว สี่ ความอดทนของระบบหัวใจและไหลเวียนของเลือด ห้า องค์ประกอบของร่างกาย สอง สมรรถภาพทางกายที่สัมพันธ์กับทักษะ หมายถึงสมรรถภาพทางกายที่เกี่ยวข้องในการสนับสนุนให้เกิดระดับความสามารถและทักษะในการเคลื่อนไหว และการเล่นกีฬาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีองค์ประกอบดังนี้ หนึ่ง ความเร็ว สอง กำลังของกล้ามเนื้อ สาม ความคล่องแคล่วว่องไว สี่ การทรงตัว ห้า เวลาปฏิกิริยา หก การทำงานที่ประสานสัมพันธ์กัน การทดสอบและประเมินสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพ ประโยชน์ของการทดสอบสมรรถภาพทางกาย หนึ่ง ทำให้ทราบถึงระดับสมรรถภาพทางกายของตัวเองว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานหรือไม่ สอง ช่วยให้สามารถวางแผนพัฒนาสมรรถภาพทางกายได้อย่างเหมาะสม สาม ช่วยให้สามารถที่จะเลือกพัฒนาและปรับปรุงองค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายที่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานให้มีความสมบูรณ์
วิธีการทดสอบและประเมินผลสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพ หนึ่ง การทดสอบความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อ ความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อเป็นสิ่งสำคัญในการประกอบกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน การทดสอบความแข็งแรงและความสำคัญของกล้ามเนื้อ ใช้วิธีการลุกนั่ง หกสิบ วินาที และใช้วิธีการดันพื้นผิว สามสิบ วินาที สอง การทดสอบความอ่อนตัว เป็นการวัดความสามารถของกล้ามเนื้อและข้อต่างๆ ภายในร่างกายที่เคลื่อนไหว ยืดเหยียด และโค้งงอให้ได้มากที่สุด ซึ่งขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหวของข้อต่างๆเหล่านั้น โดยไม่เกิดอาการบาดเจ็บต่อร่างกาย วิธีการทดสอบความอ่อนตัวก็คือ การนั่งงอตัวไปด้านหน้า สาม การทดสอบความอดทนของระบบหัวใจและไหลเวียนของเลือด ความอดทนของระบบหัวใจและไหลเวียนของเลือด มีความจำเป็นต่อมนุษย์ในการดำรงชีวิตประจำวัน บุคคลใดที่มีความอดทนของระบบหัวใจและไหลเวียนเลือด สามารถทำกิจกรรมได้ต่อเนื่องเป็นเวลายาวนานด้วย ปราศจากความเหน็ดเหนื่อย การทดสอบความอดทนของระบบหัวใจและไหลเวียนเลือด ใช้วิธีการยืนยกเข่าขึ้นลง สาม นาที
เกณฑ์อ้างอิงสมรรถภาพเพื่อสุขภาพของนักเรียนชายชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ระดับอายุ สิบสี่ ปี ดังตารางนี้ เกณฑ์อ้างอิงสมรรถภาพทางกายเพื่อสุขภาพของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ระดับอายุ สิบสี่ ปี สี่ การหาค่าดัชนีมวลกาย สูตรการคำนวณ บี เอ็ม ไอ เท่ากับ น้ำหนักตัว ส่วนสูง ยกกำลังสอง การแปลผลค่าดัชนีมวลกายมีตารางดังนี้
แนวทางการปฏิบัติเพื่อสร้างเสริมสมรรถนภาพทางกาย องค์ประกอบของร่างกายสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง การออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงและความอดทนของกล้ามเนื้อ เป็นวิธีการออกกำลังกายที่ทำให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรงและความอดทนเพิ่มมากขึ้น ถ้าต้องการให้กล้ามเนื้อมีความอดทนให้ใช้น้ำหนักน้อยและจำนวนครั้งในการยกมาก สอง การออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความอ่อนตัว เป็นการเหยียดกล้ามเนื้อเอ็นข้อต่อเพื่อสร้างเสริมความอ่อนตัวและทำการเหยียดอย่างช้าๆไม่กระชากในการปฏิบัติ ควรใช้ประมาณ สิบถึงสามสิบ วินาที สาม การออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความอดทนของระบบหัวใจและระบบไหลเวียนเลือด เป็นวิธีการออกกำลังกายเพื่อสร้างเสริมความอดทนของระบบหัวใจและระบบไหลเวียนเลือด ประกอบด้วย การฝึกแบบต่อเนื่อง เป็นกิจกรรมที่ใช้ในการเคลื่อนไหวแบบหลายหลากหลาย เช่น การเต้นแอโรบิก การฝึกแบบเป็นช่วง เป็นการฝึกแบบหนักสลับเบา การฝึกแบบวงจร เป็นการออกกำลังกายที่ผสมผสานกิจกรรมต่างๆ เข้าไป ซึ่งประกอบไปด้วย แปดถึงสิบ กิจกรรม สี่ การควบคุมปริมาณไขมันในร่างกายให้มีปริมาณที่เหมาะสม โดยการออกกำลังกายแบบแอโรบิก เป็นการเคลื่อนไหวที่ต้องใช้ออกซิเจนเป็นจำนวนมาก การออกกำลังกายแบบนี้ เช่น การวิ่งจ็อกกิ้ง การเต้นแบบแอโรบิก การปั่นจักรยาน การกระโดดเชือก
ขั้นตอนการออกกำลังกายเพื่อสร้างเสริมสมรรถภาพ การออกกำลังกายที่ถูกต้อง และทำอย่างสม่ำเสมอทำให้ร่างกายเกิดความแข็งแรง เพิ่มพูนสมรรถภาพทางกาย และไม่เกิดการบาดเจ็บ การออกกำลังกายที่ถูกต้องมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การอบอุ่นร่างกาย การอบอุ่นร่างกายเป็นการเพิ่มอุณหภูมิให้แก่ร่างกาย เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการไหลเวียนเลือดและระบบหายใจ ประโยชน์ของการอบอุ่นร่างกายมีดังนี้ ทำให้ประสานงานระหว่างกล้ามเนื้อกับประสาทดีขึ้น ทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือด หัวใจ และระบบหายใจค่อยๆทำงาน สอง การออกกำลังกาย การออกกำลังกายตามหลัก เอฟ เอฟ ไอ ที ที มีดังนี้ F Fun หมายถึงความสนุกสนาน F Frequency หมายถึงความบ่อยในการออกกำลังกาย I Intensity หมายถึงความหนักในการออกกำลังกาย T Time หมายถึงระยะเวลาในการออกกำลังกาย T Type หมายถึงรูปแบบกิจกรรมของการออกกำลังกาย สาม การคลายอุ่นหรือการผ่อนคลายออกกำลังกาย เป็นการเคลื่อนไหวช้าๆภายหลังจากที่ได้ออกกำลังกายมา เพื่อทำให้การทำงานของระบบต่างๆทำงานตามสภาวะปกติ สี่ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อภายหลังการออกกำลังกาย เพื่อช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อและข้อเอ็นต่างๆภายหลังออกกำลังกายลดภาวะกรดเหล็ก แลคติกที่ยังคงค้างตามส่วนต่างๆของกล้ามเนื้อ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้ออีกด้วย
พุงย้วยขาใหญ่ส่วนไม่กระชับง่ายๆด้วยการทำท่า
สัด แก้
bodyweight พวกนี้ค่ะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ทำที่บ้านง่ายๆ กด save ไว้ทำตามเลยที่หนึ่ง
ท่า
squat and crunch เท้ากว้างประมาณหัวไหล่นะคะ
กลาง
squat ย่อลงไปก่อนแล้วก็ crunch ขึ้นมาเราจะสลับขาซ้ายขวานะคะทำแล้วนับเป็นหนึ่งครั้งท่านี้กระชับก้นต้นขาแล้วก็หน้าท้องค่ะท่าต่อมานะคะ
โดย ท่า ค่ะ
ให้ยืนแยกเท้ากว้างกว่าหัวไหล่ค่ะ เราจะทำท่า
เรา
sumo squat and side crunch เริ่มจากทำท่า
โดย
sumo squat ก่อนนะคะ จากนั้นให้เรา side crunch ไปด้านข้างทำสลับซ้ายขวาเหมือนกันค่ะที่ทำ
ตอน
side crunch พยายามเอาศอกแตะให้โดนหัวเข่าให้ได้มากที่สุดนะคะท่านี้ช่วยลดห่วงยางตรงเอวและกระชับขาเบียดค่ะท่าต่อมานะคะ
ท่า
backward lunge and crunch เราจะเริ่มจาก
โดย
lunge ไปด้านหลังก่อนนะคะ เรายกเข่าขึ้นมา crunch ทำสลับซ้ายขวาท่านี้ให้กางขาออกเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
ตอนที่ก้าวไปด้านหลังจะได้ไม่ล้มค่ะท่าต่อมานะคะ
และค่ะ
backward lunge and twist ก้าวขาไปด้านหลังแล้วทำท่า
ให้
lunge นะคะ ค้างเอาไว้แล้ว twist เอวไปด้านซ้ายสลับกับอีกข้างหนึ่งเหมือนกันนะคะแล้ว
ทำ
twist ไปด้านขวาค่ะที่
ตอน
twist ให้บิดตัวไปทางที่หัวเข่าชันอยู่นะคะที่อยากรู้ว่าต้องทำกี่เซตต่อวันถึงช่วยให้หุ่น
สำหรับใคร
firm ได้พิมพ์น้ำหนักส่วนสูงไว้ค่ะเคล็ดลับที่ทำให้คุณหุ่นดีทุกวันอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะคะ
จอยอัปเดต